สวัสดีค่ะ พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายทุกคนเนาะค่ะพ้อกันกับยายผึ้งแบ่งปันอีกแล้วเนาะค่ะมื้อนี้ยายผึ้งก็จะพามาเปิดราคาควาย เป็นคลิปจาก เอฟ ซี ทั้งบ้านคือเก่าเด้อค่ะพิกัดเพิ่นก็อยู่อำเภอตาลสุม จังหวัดอุบลค่ะ เพิ่นก็มีควายมาเปิดราคาอยู่สองตัว มาเบิ่งตัวแรกกันเลยเด้อค่ะ ตัวแรกนี่เป็นแม่สาวท้องแรกค่ะ แม่สาวตัวนี้เพิ่นสูงอยู่ที่ร้อยยี่สิบแปดบวกค่ะ ตอนนี้ก็ท้องได้สามเดือนแล้ว ผสมกับพ่อพันธุ์บ้านๆเด้อค่ะ กินเก่งเพิ่นว่าค่ะ เป็นตาเลี้ยง ขนสีทองค่ะ เพิ่นก็เปิดราคาอยู่ที่สี่หมื่นแปดพันเด้อค่ะ แม่นี่ แม่สาวท้องแรก สี่หมื่นแปดพันบาท ราคาก็ต่อรองได้อีกเด้อค่ะ ท้องได้สามเดือนแล้วค่ะ ผสมพ่อพันธุ์บ้านๆ ราคากะพอซื้อไปเลี้ยงอยู่เนาะค่ะ สี่หมื่นแปดพันบาท มาเบิ่งตัวที่สองเพิ่นเลยเด้อค่ะ ตัวที่สองเป็นตัวผู้ค่ะ ตัวผู้ตัวนี้อายุสองปีเกือบสามปีแล้วเด้อค่ะ ส่วนสูงก็อยู่ที่ร้อยยี่สิบเก้าบวก สำหรับไผที่อยากได้ไปเป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูงเนาะค่ะ หรือว่าเอาไปจับสัตว์ โตใหญ่ค่ะ กระดูกใหญ่ข้อหนาค่ะตัวนี้ เพิ่นก็เปิดราคาอยู่ที่ห้าหมื่นห้าพันเด้อค่ะ ตัวผู้ตัวนี้ ห้าหมื่นห้าพันบาท สนใจก็โทรไปหาเพิ่นเด้อค่ะ โทรไปสอบถามราคาหรือว่าโทรไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเนาะค่ะ อยากรู้หยังก็โทรไปสอบถามเพิ่นเพิ่ม สนใจโทรไปหาเพิ่นเลยเด้อค่ะ แม่ยูน เบอร์โทรเพิ่นกะ ศูนย์หกสี่ หนึ่งแปดเจ็ด หนึ่งหนึ่งห้าแปด อำเภอตาลสุม จังหวัดอุบล สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ